ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผม PjMok Channel นะฮะ แล้วก็คุณแม่คุณพ่อนะฮะ คุณแม่ผมนี่มีความสามารถพิเศษนะฮะ เป็นทั้งแม่ก็ได้ เป็นทั้งเมียของพ่อก็ได้นะ หรือว่าบางทีแม่ก็เป็นแม่ของพ่ออีกทีก็ได้ โคตรเก่งเลยนะฮะ ตอนแรกเป็นเมียตอนหลังเป็นแม่มีความสามารถพิเศษเลยเงี้ยใช่ไหมครับแม่ <laughs> เอาละครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะพาคุณยายไปแช่น้ำร้อนนะ คุณยายไม่ใช่ไก่นะฮะ แต่ว่าจะพาไปแช่น้ำหน่อยนะครับ คุณยายเหี่ยวแล้วต้องรดน้ำหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านยายเรียบร้อยแล้วนะครับ สัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนางละมุดลิ้นจี
ชื่ออะไรครับ <laughs> แล้วใหญ่ดูเก่งนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้คนแก่นะฮะนี่คือเหยื่อของเราในวันนี้นะไก่ตุ๋นยาจีนของเราเนี่ยเดี๋ยวให้คนแก่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะฮะ ตะแดน นี่ครับคุณป้าละมุนลิ้นจี่นะคุณยายของเราเนี่ยฮะภาษาสุโขทัยเรียกว่าแม่ใหญ่เนี่ย โอเคครับเมื่อเหยื่อเราพร้อมแล้วก็จะพาเหยื่อเราไปต้มกันดีกว่ากันนะครับ เอาละครับตอนนี้ คุณตาคุณยายเราพร้อมแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาสัมภาษณ์ดีกว่านะครับ
ครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ครับจุดเหรียญครับ
ยายชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้
นางละมุด
นางละมุดนะฮะนามสกุลก็ลิ้นจี่ชื่อผลไม้นามสกุลก็ผลไม้เนี่ยฮะตาเหรียญอายุเท่าไหร่แล้วครับ
75ครับ
ยายมุดเท่าไหร่ครับ
72
72
72นะเกิดมานี่ซื้อหวยได้ถูกกี่รอบแล้วครับ
3ตัว ครั้งสองครั้งสองตัวก็หลายครั้งไปแล้ว
ส่วนใหญ่ถูกกินหรือถูกหวยครับ
ถูกกินบ้าง
ก็กินมากกว่า
ถูกกินบ้าง
ถ้าสมมติว่าวันนี้ไปแช่น้ำร้อนเอาขาลงไปอุ่นๆพอขาขึ้นมาเลยแต่กระดูกจะทำไงครับเนี่ย
ก็กระดูกเดินได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรติดตามต่อได้เลยครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับแดดเปรี้ยงเลยร้อนไหมแม่ใหญ่
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนทำไมเหงื่อแตกเต็มหน้าอย่างนั้นน่ะ ทำไมมีร่มไม่กลางพ่อใหญ่
ไม่กลาง
ยังไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนแต่เหงื่อแตกใช่ไหม
ไม่ร้อน
<laughs> มาดูกันครับวันนี้คนแก่จะเป็นลมกันหรือเปล่า เมื่อกี้บอกไม่กลางไม่ร้อนไม่ใช่เหรอแม่ยาย
ร้อน
ร้อน
รู้ไหมว่าเขาจะพาไปไหนอะรู้เปล่า
ไปบ่อน้ำร้อน
ขึ้นมานี่ขาจะสุกทั้งขานะรู้เปล่า
ไม่รู้
ฮะวันนี้ดูครับมือจับมือกันนะคู่รักสวีทแหววในปี2000นี้2017 นี้นะมีความล้วนนะจะเป็นอย่างไรนะแต่พาคนแก่ไปแช่น้ำกันนะเปื่อยแน่วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแน่นะครับสองคนนี้นะครับ นี่ครับนี่คือน้ำบริสุทธิ์นะฮะผู้ชมครับเขาบอกว่าที่นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฮะเพราะว่ามีการกลั่นกรองจากหลายเทือกเขาเลยก็ว่าได้นะฮะ นู่นก็ตีนนะฮะตีนนู่นตีนนะฮะโอ้โหตีนเต็มสระเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเอาน้ำมากินนี่รับรองจะหายทุกโรคทุกภัยเลยครับพวกมึงจะตายจากโรคขี้ตีนนี่แหละครับลองดูนะครับท่านผู้ชม
นี่แล้วนี่ก็ได้
นั่ง
หนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ
คิดว่าเอาตีนขึ้นมาตีนจะสุกไหมครับรู้ไหมที่นี่เขาเตรียมจานกับมีดไว้ให้ด้วยนะคือเอาขึ้นมานี่พร้อมมีดเฉือนกินเลยนะวันนี้คิดว่าวันนี้ความดันจะขึ้นไหมน้ำร้อน
ไม่ขึ้น
แน่ใจท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะฮะอันนี้คือเร่งแสงสุดแล้วนะ <laughs> นะครับ ง่ครับตีนในมุดของเราตอนนี้เริ่มแดงแล้วนะครับเถือกเลยตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะครับนี่เอาขึ้นมาใส่พริกไทยปรุงรสนี่พร้อมกินเลยครับ
เริ่มร้อนแล้ว
เขาบอกว่าที่นี่น้ำร้อนมากเลยเราจะลองดูกันนะครับว่ามันร้อนจริงเปล่า ขั้นแรกนะครับถอดเกิบเนี่ยถอดถุงน่อง มันจะร้อนกันสักแค่ไหนกันเชียวนะ ไม่รู้มันต้องลองนะ นี่นะครับPjMok Channel ได้เอาตีนไปประทับในน้ำที่นี่เรียบร้อยแล้วตีนสวยนะครับ งามกว่าหน้ากูอีกนะครับนี่ เชี่ยโอ้โหใครที่เป็นเล็บขบเล็บอะไรนะฮะแช่ที่นี่ได้เลยครับรับรองว่าเชื้อมึงไม่มีรอดแน่เลยครับวันนี้ตีนแตกส้นตีนแตกนะฮะเชิญได้เต็มที่เลยกูว่าวันหลังนะครับมาที่นี่ไม่ต้องพกกล้องมานะพกกระทะมาแล้วลวกหมูกินเลยนะน่าจะใช้ได้อยู่ นะครับ สัมภาษณ์นะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเที่ยววันนี้
สนุกมาก
เป็นช่วงเข้าพรรษาอวยพรลูกหลานที่กำลังดูหน่อยครับตอนนี้
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ลูกหลานทุกคนขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้ ให้เจ็บให้ป่วยร่างกายแข็งแรงกันทุกคน
สาธุเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปเราจนจบแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขช่วงเข้าพรรษาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมPjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จบ เอาเป็นว่าเข้าพรรษานี้แล้วนะฮะงดเหล้าเข้าพรรษาด้วยกันนะครับงดบุหรี่สารเสพติดทุกชนิดครับสร้างความดีทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นมีความสุขกับสิ่งที่เราทำจะดีกว่าแล้วกันนะฮะอย่างที่ว่าแล้วครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์หรือชอบมากๆฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า